อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แข้งหงเจ็บอีกแล้ว ดิเอโก้โชต้าได้รับบาดเจ็บอีกราย คาดว่าต้องพักอย่างน้อยถึงสองเดือน ถือว่าเป็นฤดูกาลที่เลวร้ายสุดๆสำหรับพลพรรคหงแดง ที่ต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตตัวผู้เล่นบาดเจ็บหนักหลายราย และต่างก็เป็นแข้งตัวหลักของทีมกันทั้งนั้น โดยล่าสุดตามรายงานข่าวระบุว่า ดิเอโก้โชต้าหัวหอกฟอร์มแรงของทีมนั้น กลายเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บ และคาดว่าจะต้องพักเป็นเวลานานอีกด้วย หัวหอกชาวโปรตุเกสได้รับบาดเจ็บจากเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับมิดเทิลแลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา และเป็นกังวลกันว่าอาการบาดเจ็บนั้นจะเป็นอาการบาดเจ็บที่หนักใช้เล่น ซึ่งอาจจะทำให้เขานั้นต้องพักราวๆสองเดือนเป็นอย่างน้อย ตามรายงานของเดอะไทม์สื่อชื่อดังของอังกฤษระบุว่าโชต้านั้นได้รับบาดเจ็บและไม่พร้อมลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนฟูแล่ม และยังต้องรอประเมินอาการบาดเจ็บว่าเจ้าตัวเจ็บหนักแค่ไหน โดยมีข่าวลือออกมาว่าอาการบาดเจ็บนี้ คืออาการบาดเจ็บเอ็นไขว้ด้านหลังหัวเข่าหรือ พี ซี แอล และทางด้านของลิเวอร์พูลก็กำลังรอให้อาการบรรเทาลงเสียก่อน จึงจะสามารถกำหนดขอบเขตของอาการ และจะสามารถประเมินได้ว่าจะต้องพักรักษาตัวกันนานแค่ไหน โดยเบื้องต้นคาดการณ์กันว่า ถ้าหากไม่หนักมากนักอาจจะต้องพักราวๆสองเดือน แต่ถ้าหากอาการหนักอาจจะลุกลามไปถึงสี่เดือนเลยทีเดียว โดยถ้าหากโชต้าจะต้องพักอย่างน้อยสองเดือนตามข่าวที่ออกมาแล้วล่ะก็ จะส่งผลให้เจ้าตัวต้องพลาดลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอย่างต่ำสิบสามเกม โดยเริ่มต้นตั้งแต่นัดที่เจอกับฟูลแลม ต่อด้วยนัดเจอกับสเปอร์ คริสตัลพาเลซ เวสต์บรอมวิชอัลเบียน นิวคาสเซิล เซาท์แฮมป์ตัน แอสตันวิลล่า เบอร์ลี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจอสเปอร์อีกรอบ เวสต์แฮมยูไนเต็ด ไบรตัน แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเลสเตอร์ซิตี้อีกด้วย สำหรับดิเอโกโชต้านั้น เจ้าตัวเพิ่งจะย้ายมาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา และก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทันที โดยในตอนนี้เจ้าตัวยิงไปแล้ว เก้า ประตู จากการลงเล่นให้ลิเวอร์พูลรวมทุกรายการ สิบเจ็ด นัด มีข่าวดีอยู่บ้าง เจอเก้นคล็อปปลื้ม อเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนคืนสนามซ้อมได้แล้ว เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลออกอาการดีใจสุดขีดที่อเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนสามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยกล่าวว่าการกลับมาของดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้ มันส่งผลดีกับนักเตะทุกคนในทีม พร้อมเชื่อว่าฝีเท้าของแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีไม่ได้ดรอปลงไปแน่นอน ต่อให้จะโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยๆก็ตาม เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลรู้สึกดีใจมากที่อเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนกองกลางชาวอังกฤษสามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ว แชมเบอร์เลนนั้นยังไม่ได้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดในฤดูกาลนี้เลยแม้แต่นัดเดียวหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าจากตอนเข้าแคมป์ช่วงปรีซีซั่นกับทีมที่ประเทศออสเตรียเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ในที่สุดสัปดาห์นี้เขาก็สามารถกลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว โดยเจอร์เก้นคล็อปได้เผยว่าวินาทีที่อ็อกเล็กกลับมาซ้อมกับทีมน่ะทุกคนก็ได้ประโยชน์ทันทีเขามีความสำคัญแบบนั้นนั่นแหละคุณไม่รู้หรอกว่าคุณคิดถึงเขามากแค่ไหนจากการที่เขาหายจากทีมไปเป็นเวลานานแต่เมื่อเขามาเข้าโรงยิมร่วมกับนักเตะคนอื่นๆพวกเขาก็ได้ตระหนักว่าการมีเขามาร่วมซ้อมมันดีกว่าตอนไม่มีเขาเยอะเขาเป็นคนที่มอบพลังงานให้กับคนอื่นได้ดี ถ้าเกิดแฟนบอลลิเวอร์พูลลืมไปแล้วว่าอ็อกเล็กนั้นเก่งแค่ไหนผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีภาษาอังกฤษของผมมันไม่คล่องขนาดที่จะทำแบบนั้นได้แต่เอาเป็นว่าผมคิดว่าเราสามารถไปไล่หาดูคลิปทางโซเชียลมีเดียหรือ YouTube ได้เลยว่าเขาเก่งขนาดไหนผมดีใจมากที่เขากลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งเขามีทั้งความเร็วที่ดีมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมประสานงานกับคนอื่นได้ดีใช้ได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งแถมยังช่วยทีมทำประตูได้ด้วยเมื่อไรก็ตามที่เขากลับมาลงเล่นให้พวกเราได้เขาก็จะช่วยพวกเราได้เป็นอย่างดีแต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะกลับมาได้ในสุดสัปดาห์นี้เลยหรือเปล่าหรือต้องรอจนถึงสุดสัปดาห์หน้านอกจากนี้เจอร์เก้นคล็อปยังกล่าวเสริมอีกว่าถึงแม้อเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนนั้นจะได้รับบาดเจ็บบ่อยแต่มันจะไม่ส่งผลกับฝีเท้าของเขาแต่อย่างใด พูดกันตรงๆนะผมไม่เข้าใจว่าการพูดถึงประเด็นแบบนี้คุณต้องลองบาดเจ็บเองดูสักครั้งคุณถึงจะรู้ว่ามันยากแค่ไหนที่จะพบว่าทุกอย่างมันต่างไปจากปกติหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บไปแล้ว คุณสามารถมองเห็นคุณภาพของเขาได้ทันทีในการซ้อมเขาเป็นคนที่ช่วยสร้างความแตกต่างได้เป็นอย่างดีสำหรับทีมของเรา เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ งานนี้ช้าไม่ได้ลิเวอร์พูลเตรียมจับฟาบินโญ่เซ็นสัญญาระยะยาวพร้อมรับค่าเหนื่อยมหาศาล ลิเวอร์พูลเตรียมที่จะตบรางวัลให้กับฟาบินโญ่ด้วยการอัพค่าเหนื่อยให้มากขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับสโมสร เดอะการ์เดียนระบุว่ากองกลางชาวแซมบ้านั้นได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่จะให้ใครมาแตะต้องไม่ได้ของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยผลงานอันโดดเด่นในช่วงสองปีหลังสุดทำให้ลิเวอร์พูลนั้นต้องมอบสัญญาระยะยาวและเพิ่มค่าเหนื่อยให้เพื่อซื้อใจแข้งให้อยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของฟาบินโญ่นั้นมีระยะเวลาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม โดยถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่มีข่าวออกมาว่ามีสโมสรไหนที่ให้ความสนใจดึงตัวเขาไปร่วมทีม รวมทั้งนักเตะเองก็ไม่ได้มีข่าวว่าต้องการจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแต่อย่างใด แต่แน่นอนว่าทางสโมสรก็ต้องการจะตอบแทนฝีเท้าของเขา ด้วยการมอบข้อเสนอสุดพิเศษให้กับเจ้าตัวพิจารณา โดยในตอนนี้กองกลางทีมชาติบราซิลนั้น รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่คาดว่าทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะเพิ่มเงินค่าตัวของเขาให้อีกกว่าเท่าตัว พร้อมทั้งมอบข้อเสนอในการต่อสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า หรืออาจจะยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งนั่นจะทำให้เขามีอายุ สามสิบสาม ปีพอดีหลังหมดสัญญา บอลรับพนันออกมาหั่นราคา ยกลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งคว้าแนวรับเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ร้านรับพนันถูกกฎหมายของเมืองผู้ดี ออกมาหั่นราคาให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งจ๋าที่จะได้กองหลังของไบรตันมาเสริมแนวรับในช่วงเปิดตลาดต้นปีหน้า ลิเวอร์พูลทีมแชมป์เก่าของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเบนไวท์ปราการหลังของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานจาก The Independent สื่อชื่อดังของอังกฤษ หงส์แดงนั้นเจอปัญหาผู้เล่นแนวรับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันบาดเจ็บหลายรายในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ไล่มาตั้งแต่เวอร์จิลฟานไดค์ โจโกเมส และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เพิ่งจะหายเจ็บกลับมา ส่งผลให้ถูกเชื่อมโยงกับปราการหลังหลายราย ทั้งดาโยอุปาเมกาโนของอาเบไลซิก โอซานคาบักของชาลเก้ศูนย์สี่ และเบนไวท์ที่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมคู่อริตลอดกาลร่วมลีก สำหรับเบนไวท์กองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ เจ้าตัวมีจุดเด่นที่ความรวดเร็ว ความนิ่งและเข้าสกัดบอลได้อย่างแม่นยำ รวมถึงยังสามารถดันขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ระหว่างที่ไปเล่นให้กับลีดยูไนเต็ดแบบยืมตัวในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา และช่วยให้ทีมยุงทองนั้นเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ โดยล่าสุดทางด้านของ Sky Bet บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษ ออกมายกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเบนไวท์ไปร่วมทีม โดยหั่นอัตราต่อรองลงมา เหลือเพียงแค่แทงสองจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนเท่านั้น โดยอัตราต่อรองของทีมที่จะซื้อเบนไวท์ไปเสริมทัพในเดือนมกราคมมีดังนี้ อันดับหนึ่งลิเวอร์พูลแทงสองจ่ายเจ็ด อันดับสองท็อตแนมฮอตสเปอร์แทงหนึ่งจ่ายสิบหก อันดับสามแมนเชสเตอร์ซิตี้แทงหนึ่งจ่ายยี่สิบ อันดับสี่ลีดยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทงหนึ่งจ่ายยี่สิบห้าไม่รวมทุนครับ เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยชื่อกัปตันทีมของลิเวอร์พูลในอนาคต เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลมั่นใจในอนาคตของนักเตะที่จะกลายมาเป็นกัปตันทีมให้กับลิเวอร์พูลนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พร้อมบอกว่าเจ้าตัวรู้สึกดีที่ได้เห็นว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นดีใจมากๆที่ได้เป็นกัปตันทีมในเกมกับมิดเทิลแลนด์ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงความเชื่อมั่นว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาคนเก่งของทีมนั้นจะกลายเป็นกัปตันทีมของหงส์แดงในภายภาคหน้า เทรนต์นั้นถือเป็นความภาคภูมิใจของลิเวอร์พูลหลังจากที่เขาก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของทีมและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนถึงขั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งที่สุดของโลกในตอนนี้โดยในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเสมอกับมิดเทิลแลนด์นั้นเขายังได้เป็นกัปตันทีมอีกด้วย เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยว่าเทรนต์เป็นคนที่ได้รับบทบาทกัปตันทีมในอนาคตอย่างแน่นอนตอนนี้เขาถือเป็นนักเตะที่พิเศษมากๆสำหรับบรรดาดาวรุ่งในทีมอยู่แล้วเพราะแข้งดาวรุ่งนั้นต่างก็เจอเส้นทางแบบเดียวกับเขาตอนนี้เรามีกัปตันทีมสี่คนและพอคนเหล่านั้นไม่พร้อมลงเล่นคนที่ควรจะเป็นกัปตันทีมก็คือเทรนต์นั่นเอง แต่ผมเองก็เพิ่งรู้ว่ามันมีความหมายกับเขามากแค่ไหนตอนที่ได้เห็นสีหน้าของเขาตอนที่ผมยื่นปลอกแขนกัปตันทีมให้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าเขาจะได้รับบทบาทนี้ในอนาคตตอนที่คนอื่นบอกลาที่นี่ไปแล้วแต่ตอนนี้เทรนต์ก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นตัวสำคัญของสโมสรแห่งนี้ในอนาคตแล้วและหวังว่าจะมีคนอื่นๆที่จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ผมไม่คิดว่าเขาน่ะเป็นผู้นำที่ดีที่สุดของเราในนัดล่าสุดแต่เขาก็อยู่กับทีมมานานกว่าคนอื่นๆดังนั้นมันเลยเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมแล้วแน่นอนว่าการเป็นกัปตันทีมมันไม่ใช่แค่ว่าสวมปลอกแขนแล้วก็จบคุณจะต้องทำตัวให้ดีตลอดเวลาด้วยตอนที่ผมเห็นว่ามันมีความหมายกับเขามากแค่ไหนมันทำให้ผมดีใจมากๆจริงๆเจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นเหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลในอนาคตหรือเปล่าอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้และกดติดตามช่องของเราเอาไว้เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับขอบคุณครับ